ผม ร้อยโทประทีป การีกลิ่น ตำแหน่งประจำมณฑลทหารบกที่ 43 กองทัพภาคที่ 4 ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่เนี่ย เป็นลูกทหาร
ครับ
นะ อยู่ที่กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์นะ พ่อเป็นทหารไง แล้วก็ทีนี้ก็พอจบม.ศ.3 มานะ
ครับ
โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีแล้วก็ เพราะว่าเด็กทหารลูกในค่ายทหารเนี่ยเขาจะต้องเป็นทหาร ก็คือแบบว่าพ่อ
โดยสายเลือดหรือว่าไง
โดยสายเลือดพ่อเป็นทหารเนี่ย แล้วทีเนี้ยพี่ๆเขาก็เป็นทหารกันหมดใช่ไหมเขาสอบทัพบกทัพเรือทัพอากาศ เสร็จแล้ว ปีนั้น สอบตก สอบไม่ผ่าน พออายุ17ปีสอบอีก
เอาอีกไม่ยอมแพ้
ไม่ยอม ทีนี้สอบ สองเหล่า
ครับ
ทหารบกกับทหารอากาศ ก็ได้ทหารบกได้เสร็จปุ๊บทีนี้เราไปรายงานตัวที่ ได้นักเรียนใน10 2 ปีใช่ไหมเรียน2 ปี
ครับ
ปี 2522 ถึง 2524 ก็ไปเรียนศูนย์การทหารราบปีหนึ่ง
ครับ
แล้วพอขึ้นปี 2 ก็ไปเรียนที่ โรงพยาบาลอนันต์ พอหลังจาก3 เดือนนั้นไปก็ยาวไป1 ปี 9 เดือนนอกนั้นก็เป็นเหล่าแพทย์หมด
อืมเต็มเต็มแน่นๆเลยนะฮะรายวิชา
แน่นเลยเพราะเราเรียน2 ปีไง
ครับ
ตั้งแต่ 2522 จนถึง 2524 ก็ได้รับการบรรจุครั้งแรก ที่ หล่อ 15,001 สมัยนั้นก็คือที่ชุมพรแต่ตอนนี้ชุมพรเปลี่ยนแล้วเป็น
ครับ
หล่อ 25,001
อืม
แต่ก่อนค่ายเขตอุดมศักดิ์มันรอ 15,001 หลังจาก 20 วันนายผู้บัญชาเรียกขึ้นไป ให้ไปปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่อำเภอ อะไรบ้านคลองปากอำเภอนาสารน่ะ
ครับ
จังหวัดสุราษฎร์ตอนนั้นผอคอเยอะ ไอ้ยามันลบนอกแบบอ่ะคือมันเหมือนแบบจรยุทธ์น่ะไปเรื่อยนะไปตั้งฐานหนึ่งหมวดก็
ครับ
คือเราเป็นหมอเนี่ย ก็คือดูแลพวกกำลังพลที่อยู่ในชุดเรานะ
ครับ
ฐานพรานเขาขาดหมอ เขาพิจารณาแล้วว่า เราเนี่ยมีความสามารถน่าจะได้ไปทหารพรานอะไรเงี้ย
มีความสามารถ ครับ
ก็ นายเขาก็เลยให้จับไปอยู่ทหารพรานซะ เนี่ยมาอยู่ที่ กรมทหารพรานที่43นะก็อยู่ทหารพรานอยู่ตรงนี้ได้สักไม่นาน เขาก็เลย ส่ง คือหมอมันขาดนะ
ครับ
ก็เลยส่งตัวเราเนี่ยไปอยู่ที่เบตง
ลงใต้สุดประเทศไทย
ลงไปอยู่เบตงเลยไปอยู่ยะลาเลย ไปอยู่ค่ายจางจงหมิง พี่อยู่ตรงนั้นนะ ผมพี่ย้ายไปปี28เสร็จแล้วปี38 10 ปีพี่ย้ายกลับมาอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายเทพสตรีศรีสุนทรเนี่ย
ครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับพอมาที่ โรงพยาบาลค่ายเทพเนี่ยครับเห็นมีแบบขออนุญาตนะครับหมวดมันเนี่ยเครื่องหมายอะไรอย่างเงี้ยครับที่ผ่านมา
อ๋อเครื่องหมายพวกนี้ก็คือตอนอยู่ได้ฐานพรานก็จะเป็นเครื่องหมายเชิดชูเกียรติของฐานพรานใช่ไหม
ครับ
แล้ว ไอ้เครื่องหมายตัวบนเนี่ยก็จะเป็น รบพิเศษสิชล นะก็
ครับ
ไปฝึกอยู่เดือนหนึ่ง
ครับ
กองทัพบกก็โอเคนะเขาให้เราดีๆเยอะอ่ะ
ครับ
เขา กองทัพบกแล้วเราได้มาบรรจุในกองทัพภาค 4เนี่ย
ครับ
นะ โดยที่ว่า ไม่คิดไม่ขวัญว่าจะได้ประสบการณ์แบบนี้ไง
ครับ
เรา คิดว่าคง ฝึกทหาร เป็นหมอ อยู่กองร้อย มันไม่ใช่อ่ะมันกลายเป็นว่าเรา มันจริงเว้ย ตอนที่เราเรียนหลักสูตรเหล่าแพทย์มาเนี่ย ไปใช้ในสนามรบจริงเลยอ่ะ เหมือนที่อาจารย์สอนมาเลยเหมือนกันเลยอ่ะ ครั้งแรกที่ปะทะครั้งแรกแล้วมีการบาดเจ็บเนี่ย นึกถึง พ่อท่านคล้าย หลวงปู่ทวดกรมหลวงชุมพรสมัยก่อนนะ
ครับ
แต่ก็ต้องทำไงได้อะถ้าเรา ไปกลัวกับลูกน้องก็มันก็ยุ่งกันใช่ไหมทีนี้มันก็ต้องว่ากันไป
ครับใช่ครับ
เนี่ยนี่คือ ที่กองทัพบกให้เรามานะก็คือเป็นประสบการณ์ในชีวิตจริงๆและอยู่จนมาเกษียณนี่ก็โอ้โห
ครับ
ตัวเองคิดดูเป็น สอบนักเรียนสิบตั้งแต่อายุ17 ปีอ่ะ
ครับ
<laughs> ตอนนี้ 60แล้วอ่ะ
โอ้ ครับ
ก็ถือว่าภาคภูมิใจมาก
ครับ
ที่กองทัพบกเขาให้โอกาสเรา ใจหายนะใจหายว่าเออเฮ้ย อะไรวะเนี่ย60แล้วเราอะไรเงี้ยยังคิดว่าตัวเองน่าจะ
ฟิตเปรี้ยฟิตเปรี้ยยังดู
มัน เออยังเรายังดูเหมือนกับไม่น่าถึง60อะไรเงี้ย แต่พอมาดูกระจกอีกทีเออกูก็แก่แล้วนะเพราะหัวก็ขาวหมดแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
รู้สึกก็โอเคนะกองทัพบกเขาให้อะไร ก็อยากจะให้น้องๆ ที่ ได้บรรจุมาใหม่ๆเนี่ยก็พยายาม รักษาระเบียบวินัยใช่ไหมเชื่อฟังผู้บัญชา อย่างเคร่งครัด
ครับ